สบายดีตอนแรงๆทุกคนวันนี้น้องอูกำลังสิปิดห้านแล้วเพราะว่า ฟ้าลงฝนตกแหงแล้วก็เลยต้องปิดห้าน แล้วน้องอูสิไปเกลือไก่แทนแม่ก่อนเพราะว่าแม่พันมาได้เวียงจันทน์แต่ว่ายังพันนิดนึงเขาทุกคนจะได้น้องอูสิออกไปตลาดสิเกลือเป็ดก่อนแล้วสิออกไปตลาด โอ้ย มีน้องๆมาลิ้นนำอยู่ฮานหลายหลายๆคนมีเด็กน้อยเห็นบ่ ใช่ไหม ใช่ แล้วก็มีเด็กน้อยนี่ใช้เบิ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ แม่เขาจะเอามาฝากไว้นำ อูสิไปเกลือไก่กันเด้อ อันนี้เป็นไก่น้องอูแบบไก่แม่มันแบบว่า มันมีตัวรุ่นใหญ่แด้รุ่นน้อยแด้ปะปนกันไป เดี๋ยวเราสิเกลือมันก่อน เกลือด้วยหัวอาหารเด้อ น้องอูเกลือหัวอาหาร เพราะว่าเข้าเข้ากับหำบ่ได้ซื้อบ่มี แล้วก็เลยกว่าหัวอาหาร ช่วงนี้อึดเข้าอึดหำ กู กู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 กิน เป็ดเดี๋ยววะกู กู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  กู กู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  กู กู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  กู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  เอาเป็ดคือยังแต่สามตัวเออสี่ตัว อยู่คนตัวหนึ่ง กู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  กู กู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  นี่ กู กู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  อันนี้ก็เป็นไก่บ้านน้องอูมีเป็ดแด้มีไก่แด้สั่นแหละ เป็ดยังเหลือสี่โตวมื้อนั้นแม่น้องอูฆ่ากินตัวหนึ่งละเพราะว่ามื้อนั้นบ่มีอีหยังกินเนาะ มื้อนั้นน่ะขายเครื่องก็บ่ได้เงินบ่มีหยังกินก็เลยพากันฆ่าเป็ดฆ่าไก่กิน <laughs> ฆ่ากินตัวเดียวนึงดอก ยังจะเอาไว้ให้มันเลี้ยงมันใหญ่แล้วสิขายคณะมีคนมาถามซื้อก็สิขาย ขายออก กาบกาบกาบ อิ่มไหม เจ้าอิ่มไหม อืมเนาะ ฝนหากระตกเซาเมื่อกี้นะ น้องอูเฝ้าฮานเมื่อสวยนี้มีน้องแฟดมาลิ้นนำแต่ว่ามีคนมาลิ้นนำหลายน้องอูเลยบ่ได้ถ่ายคลิปมีน้องแฟดมาลิ้นนำแดแต่ว่าน้องอูบ่ได้ถ่ายคลิป อู้น้องอูหากับหัวแม่เอามันต้นมาปลูกใส่นี้ นี่ กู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  เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่กินหำ จักหน่อยน้องอูสิออกไปตลาดไปซื้อเครื่องมาไว้ขาย แต่ว่าจะบ่ได้ถ่ายคลิปดอกเด้อทุกคนตอนไปซื้อเครื่องนั้น เพราะเราซื้อผู้เดียวแล้วเครื่องอุยุอะยะนะจับกล้องได้โทรศัพท์ได้ขับรถจักรได้มันยุ่งมันยากเกินไป เกลือเป็ดเกลือไก่ คิ้ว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  สิกลับก่อนบัดนี้ ไปกินน้ำ อ้า เฮ็ดหยังหัน ฮะ เอบ เออ เออ ฝนหากระตกเศร้า นี่หลังจากที่น้องอูเกลือไก่แล้วน้องอูไปตลาดมาน้องอูได้ โตเขียดน้อย โอ้ยโตเขียดน้อยโตเขียดแห้ง โอ้เสียงเพลงดังทุกคนเสียงเพลงบ้านน้องอูดังดังก็เจ้าเปิดเพลงอยู่ข้างเฮือนนี่ นี่ เขียดตะปาด เขียดตะปาด อูซื้ออยู่สี่สิบบาทนี่ สี่สิบบาทจากโต สองสี่หกสองสี่หก สิบสองสิบสี่สิบหกนี่สิบแปดโต เขียดแห้ง แล้วก็ได้มักถั่วน้องอูว่าสิตำมักถั่วกับปิ้งเขียดแห้งกินข้าวแรงมื้อนี้นะแล้วก็น้องอูกำลังนึ่งข้าว กินสองคนไอ้น้อง เดี๋ยวน้องอูขอตัวไปวีข้าวแล้วน้องอูสิมาปิ้งเขียดกับตำมักถั่วให้ทุกคนเบิ่งเด้อ นี่เขากำลังสิมาปิ้งกันเนาะน้องอูวีข้าวแล้วแล้วเมื่อกี้ ปิ้งเขียด เขาเอิ้นกระปาดมั้งตัวนี้นะ โอ้ทุกคนเสียงเพลงดังดัง นี่แล้วแล้วอันนี้แม่นปิ้งกระปาดส่วนนี้แม่นตำมากทั่ว กินแล้วไปเอาไว้ นี่เขากินข้าวแรงสองไอ้น้อง <laughs> น้องอูบ่เข้ากล้องนำ นี่ ตำมักทั่ว แล้วก็ ปิ้งเขียด ปิ้งปิ้งกระปาดบ่แม่นเขียด อืมครับ ตอนเช้าตอนสวยบ่ได้เฮ็ดกินไปทุกคน วุ่นวาย ตอนเช้าก็เฮ็ดเวียกตอนแลงตอนสายก็ขายเครื่อง อืมครับ อืม ตำบักถั่ว กับกะปะ อืม กะปาดกับเขียด กะปาดมันสิขายาว ส่วนเขียดมันสิขาสั้น แม่นบ่วะ <laughs> อืม กะปาดแม่ไข่เลยเนี่ย ใช่ เขาเจ้าเปิดเพลงอยู่ข้างเฮือน บ่แน่ใจว่ามันสิเข้ากล้องบ่เนี่ย กินเบียร์ได้สามมื้อละ ยังบ่เซาปานนี้ <laughs> ตัวเขียดกับปาดตั้งกันเลยเหรอ บ่
บ่
เขียดกับปาดตั้งกันเลยเหรอ
ไม่เคียกป้าสั่งไงเลย
อะไรทำมันตั้งกันเลยเหรอ
มันตั้งกับเคียกป้านี่
อืม
ไม่ได้เคียกป้ากับเคียกป้าตั้งไงเลย
ตัวเขียดกับตัวกระปาดเนี่ยมันตั้งกันเลยเหรอ
อืม
ตัวนี้ไอ้มันค่ายาวเนาะ
ตั้งไหม อืม
มื้ออื่นกันได้ไปยอดน้ำส้มอีกแล้วบ่ต้องบ่ต้องยอดไล่เด้อ
ไม่ไปเด้อ
ไปพายฮูป
กับตายนะ ไอ้ที่มันยอดหมดกูลอยยอดหมด
อืมไข่ อืม ไข่กระปาด ค่ะ แม่บ้านได้ในไข่เหรอ ค่ะ อยู่งานนะแม่กับที่เหงาๆได้อะ ไปซื้อเครื่องก็งงๆซื้อเครื่องมาขาย เขาจะจะเสียบห้อยนี่ค่ะ เสียบเอาตามัน ค่ะ กินข้าวแล้วอาหารเลย
เอาไปเลย
ฮะ
ไปถึง
ไม่ไปจ้ะอ่ะละ
กูบอกใจซื้อเนี่ยแค่ซื้อเนี่ย ให้แต่สร้างเนี่ย
อืม อืม เป็นเด้อ
พวกปีศาจเขาไอ้บทวะ
อันเดียวอะ
เฮียปีศาจไอ้บทวะ
มี
บทอย่างไอ้ตลอดบ่ กูเข้าใจเขา
บทวิชาที่อย่างเดียว เนี่ยวิชาเดี๋ยวมีบทวิชานั่นน่ะบ่มีแต่เลข บ่มีแต่พวกคิดไล่ ตุ้ยแท้กินข้าวแล้วนะ โซแล้วโซอีกโซเรื่อยๆไป กระปาด โอ้ยหัก กรอบขนาด กับตำหุ่งกับตำมักทั่วแซ่บ แม่บ่อยู่ฟ้าวกินข้าวฟ้าวอัดห้างฟ้าวนอน แม่บอก
นอนนอน
เหลื่อม ถ้าเป็นใกล้สิตกดิน ถึงเดี๋ยววะที่ไหนเดี๋ยววะคือยูทูบเบอร์เขาเจ้ารีวิวเครื่องสำอางเออบล็อกเกอร์เขาเจ้าบล็อกเกอร์บิวตี้บิวตี้บล็อกเกอร์ <laughs> นี่ มันเหรอใครมา ป้ากูจะบ่กินข้าวเลยกูจะกินน้อยเดียว
ได้กินอะไรอ่ะ กูไปกินข้าวสวยนะ บ้าอดตอนแบบกูตายเนี่ย ไม่ค่ายครับ
ประมาณ ไปเจอเมื่อกี้
หึ
ไปเบิ้งรถทำไม
อืมบักไล่ครับ คักอยู่ในมุมตลกอยู่ข้างล่าง มันก็สร้างให้ถึงว่ามันก็สร้างภาคมันแล้ว มันก็เก้าบ้านมึง <coughs>
อิ่ม กินหลายอ่ะ อิ่ม เผ็ด บัดนี้น้องอูก็ที่ได้ขอโตลาไปทุกคนไปก่อนนะทุกคน ขอบใจทุกคนที่ติดตามน้องอู ขอบใจทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บัดนี้น้องอูก็สิลาไปก่อนนะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องอูเลยเด้อ เพื่อสิให้น้องอูมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป บ๊ายบาย